充电的
เออ
本店商品物美价廉，欢迎选购。
ไอ้นี่มันชาร์จแบตอันนี้มันวางในแท่นชาร์จแบตไฟฟ้าได้อันนี้มันชาร์จไม่ได้ ชาร์จไอ อันนี้สามหยวนห้าเก้าหยวน
支付宝到账，欢迎选购。
这些这些的呢？ หกหยวนหกหยวนสามสิบบาทสามสิบบาทตัวนี้สามสิบบาท หน้ากากย่านมาเนี่ยหมดเลยข้างล่าง หมวดหน้ากงนะพวกหน้ากงหน้ากากหมวดหน้ากากนี่แม่นหมดละ ใช่หมดเลย แม่นหมดเลย ราคาขายส่ง ใช่หมดเลย เครื่องชงเครื่องชาร์จ เครื่องชาร์จไฟฟ้าพอซื้อมาอันหนึ่งละ ห้าสิบหยวนชาร์จได้สองอัน บุญมาแรงเดี๋ยวถ่ายรูปมาดู ชาร์จได้สองยาสองอัน วางชาร์จ อันนี้ห้าสิบหยวน สองร้อยห้าสิบ บ้านเฮามีมันอ่ะแพงขนาดอ่ะก็เหมือนกัน อันนี้เป็นกระจก เป็นกระจก 这种多少钱？老板，ตัวชาร์จตัวชาร์จ ตัวชาร์จ เออ ก็ใช่ ชาร์จ ไอ้ที่พ่อใส่วงกลมแผ่นตั้งหลังอะตะกี้ที่เป็นใน สติกเกอร์อะ ติดหลังโทรศัพท์อะ ก็คือมาวางตัวนี้นะบางตัวมันก็ชาร์จมาได้ไงมันต้องใช้ตัวไอ้นั่นน่ะติดอะ มันต้องใช้ตัวกลมๆมาติดมันถึงจะชาร์จได้ เพราะว่าบางเตื้อเขาใส่ ยังอยู่ในเคสมันไงมันก็เลยต้องใส่ตัวกลมๆมันอ่ะ
对
เจ้าก็อีไปสั้น
对，一百三，
อันนี้ร้อยสามสิบร้อยสามสิบ 这个一百八
这个最好的一百八，
เอ่อดีที่สุดอันนี้สวยสุดก็คือร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบหยวน อันนี้ร้อยแปดสิบ
很流畅，很好的，很丝滑，这个很好。
ก็ประมาณพันหนึ่งอ่ะ
然后什么东西提供过来？
อันนี้ร้อยร้อยหยวน ร้อยก็ห้าหยวน
没听你标
ชาร์จแบตชาร์จชาร์จได้ตั้งหลังเลยชาร์จได้
你在说什么？我不知道你在说什么。
เนี่ยของมัน อืมอันนี้ของมันปุ่นของพ่ออยู่ปุ่นกำลังโทรศัพท์ปุ่น <coughs> ข่าวเจ้าโอ้ย ลมมาดีเว้ยข่าวเจ้าเลย ตำบลนี้ก็แม่นแม่นหมดอ่ะอันนี้ก็อันนี้ก็ขาว ทำให้โทรศัพท์เย็นพัดลมโทรศัพท์
出来做这个音乐节啊，但问题是有通行，外国行可能是有通关的，了去目前落出口里去不行程，
ติดมอเตอร์ไซค์ มีไฟด้วยข้างหน้าอันนี้นี่นี่หลอดไฟหลอดไฟมีทั้งหน้า มันเป็น power bank ในตัวมีหลอดไฟ แล้วก็ติด ติดรถมีเข็มทิศตัวอันนี้ร้อยบาท เพียบ ปะจันบนพุทธแหม เพียบ มีทุกอย่าง สายส่งสายชาติ สายสายอย่างเดียว เอาไปซ่อมเอาสายไปแล้วใส่หัวซื้อหัวไป พวกลูกปัดที่จะเอาไปทำ สามารถเอาไปทำ เอาไปทำขายได้ ใส่บนเนี้ยเพียบ เหมือนกันเพียบ แม่นหมดเลย พูนก็แม่น พูนก็แม่น ขึ้นมาชั้นสอง แม่นหมดเลยเนี่ย แม่นหมดเลยนะลูก เพียบเลย เนี่ยแม่นหมดเลยนะ โซนทั้งโซน เนี่ยสถานีรถไฟมาอยู่เนี่ย นี่ทางรถรถไฟฟ้าใต้ดินเพียบเลยยาวไปปุ้นก่อนนะ ตึกปุ้นแหมกำตึกอะ ตึกตะพุนแบนหมดเลยอะยาวไปเลยอะ ยาวไปเลยอะมีหมดกูอย่างอันนี้ก็มีเนี่ยแบบนี้ก็มีเนี่ย เนี่ยแบบนี้ก็มีเพียบเลย ข้าวกินข้าวกินข้าว อร่อยอร่อยอร่อย เออเออ กินไหมกินไหมกินไหม กินหรือเปล่ากินหรือเปล่า เพียบเลยร้านร้านร้านขายแถวนี้เพียบเลย แต่ร้านขายอาหารเท่านั้น อันนี้อันนี้คือร้านขายเหล้าอันนี้ร้านขายเหล้า
坐一下，坐一下，啊，坐一下，现在坐一下。这个这个菜不要哎，这个菜不要，我弄点酸菜。
อ้าวมีลิงลิงมาเกาะลิงมาเกาะ สกาย
ว่า
ฉันจะพาแกไปสายอ่าเป็นรถไฟสายที่มีความสุขที่สุดในโลก
สายอะไร
สายซี <laughs> ใช่เราไปสีกัน เออ เห็นไหมหน้าสีทั้งนั้นเลยเห็นไหมแกดูเนี่ยเออแกไม่อยากสีเหรอดู เออดูแต่ละนาง แต่ของปลอมของปลอมเงินหยวนเงินหยวนปลอมจ๋าเด้อจ๋าเด้อปุสเจิ้นของปลอมครับของปลอม เนี่ยเข้ามาติดเนี่ยเข้ามาติดหน้าเคาน์เตอร์เวลาคิดเงิน เข้ามาติดหน้าเคาน์เตอร์เพื่อเวลาคิดเงิน
นี่ของจริงของแท้
ของจริงของ <laughs> พุ่นไทยแล้วก็ไปแล้วไปเฮ็ดงาน พุ่น <laughs> ป่าไป เพิ่นอยากไปกันนั่งแมว กลับกันครับ เดี๋ยวเห็นจังสีเห็นจังสีมันก็อดบ่ได้เลยครับแบบว่ามันมันแข็งอะเนาะ เป็นบ้านเขาก็เป็นกระเทยด้วยนะ เป็นอยู่เป็นแม่น โอ้ใครวะ โอ้โหดใครวะอะไรวะ มองกูจังเลย เฮีย เนี่ยดูนี่ดูนี่ดูพ่อกินแล้วดูพ่อกินแล้ว มีคนผ่อหน้าพ่อเนาะไอ้คนเนี้ยนั่งผ่อหน้าพ่อไม่ค่อยหัว